Meituan Dianping อีคอมเมิร์ซที่ให้บริการด้านไลฟ์สไตล์ ปัจจุบันมีมูลค่ากิจการกว่า 9 ล้านล้านบาท คือหนึ่งในบริษัทที่กำลังเป็นผู้นำในโลกธุรกิจ Service Platform ที่กำลังแข่งขันกันในรูปแบบของ Infinite Game และคนที่เดินหมากแบบนี้ให้ Meituan Dianping กลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ได้ ก็คือหวังซิ่ง สุดยอดนักก๊อปปี้จีนที่ปัจจุบันถูกจัดชั้นให้เป็น gladiator แนวหน้าของกองทัพสตาร์ทอัพจีน ทำไม Meituan Dianping ถึงเป็นเกมที่ไม่มีจุดสิ้นสุดของหวังซิ่ง ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ในโลกธุรกิจที่มีการเปลี่ยนแปลง เปรียบเสมือนว่าเรากำลังเล่นอยู่ในเกมที่ไม่มีจุดสิ้นสุด หรือ Infinite Game เกมที่ไม่มีกติกาตายตัว เทคโนโลยีใหม่ๆ สามารถเกิดขึ้นได้และพลิกกระดานได้ตลอด เกมที่ไม่มีผู้แข่งขันที่ชัดเจน ผู้เล่นรายใหม่เกิดขึ้นได้ทุกเวลา ผู้เล่นรายเดิมก็หายไปได้ทุกเวลาเช่นเดียวกัน เรายากที่จะรู้ว่ากำลังแข่งกับใครอยู่ เกมที่ไม่มีกรอบเวลาในการแข่งขัน ไม่มีผู้ชนะหรือแพ้ณจุดสิ้นสุด มีแต่ผู้นำและผู้ตาม Meituan Dianping เป็นไลฟ์สไตล์อีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มที่เชื่อมโลกออนไลน์ สู่การใช้บริการในโลกจริงของเราแบบไร้รอยต่อ ถ้าเราอยากหาอาหารอร่อยๆทานสำหรับคนจีนนะคะ คิดอะไรไม่ออกก็เปิดเตียนผิง อ่านรีวิวร้านอาหาร อ่านเสร็จอยากลองก็สามารถกดซื้อดีลส่วนลด แล้วจองโต๊ะไปทานที่ร้านกันได้เลย หรือจะกดสั่งให้มาส่งที่บ้านก็แล้วแต่ความสะดวก หรืออยากไปเที่ยวที่ไหน ไม่รู้แหล่งไหนฮิปที่ไหนดัง ก็ search หาอ่านรีวิว ทั้งที่เที่ยวที่พัก หาไกด์จองรถ จองโรงแรม จองตั๋วเครื่องบิน หรือว่าถ้าไม่ได้ไปไหนไกล ในแต่ละวันอยากจะเดินทางสะดวก จะเปิดจักรยาน เรียกรถ เรียกคนมาทำความสะอาดที่บ้าน ทำสวย พักผ่อน จองตั๋วหนัง ทำสปา ออกกำลังกายแบบใกล้ๆ ก็สามารถหาข้อมูลและจบดีลได้ทุกอย่างในแอปเดียว และด้วยความที่เป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่ให้บริการในโลกออนไลน์มากมาย จึงทำให้ Meituan Dianping นั้นสามารถนำข้อมูลของผู้บริโภคมาต่อยอด เพื่อที่จะนำเสนอบริการที่ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคให้ดีมากยิ่งขึ้น และไม่ใช่แค่ฝั่งผู้บริโภค แต่ปัจจุบัน Meituan Dianping ยังสร้าง ecosystem ที่สะดวกมากยิ่งขึ้นสำหรับร้านค้า partner ให้สามารถบริหารจัดการหลังร้านได้อย่างสะดวกสบาย และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จากรายงานผลประกอบการของ Meituan Dianping นะคะ ช่วงครึ่งปีแรกของปี 2020 เนี่ย สามารถทำรายได้แตะระดับเกือบ 200,000 ล้านบาทค่ะ โดยรายได้หลักๆของ Meituan Dianping นั้นแบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกัน รายได้ส่วนแรกนั้นมาจาก food delivery นะคะ ที่คิดเป็นประมาณ 50% ของรายได้ทั้งหมด ช่วงครึ่งปีแรกของปี 2020 เนี่ย ก็ทำไปได้ถึง 511,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 2.1% จากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้านะคะ ต้องบอกว่า food delivery เนี่ยถือว่าเป็นจุดแข็งสำคัญของ Meituan Dianping เลย เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถครองส่วนแบ่งตลาดอันดับหนึ่งในจีนถึง 60%กันเลยทีเดียว โดยมีการคาดการณ์กันว่าภายในปี 2025 Meituan Dianping จะมีปริมาณยอดคำสั่งซื้ออาหารทางออนไลน์สูงถึง 100 ล้านออเดอร์ต่อวัน ส่วนที่ 2 นะคะคือรายได้จากธุรกิจเกี่ยวกับการจองที่พัก สายการบิน In-Store และไลฟ์สไตล์ซึ่งส่วนนี้นะคะคิดเป็นรายได้ประมาณ 35,000 ล้านบาท ส่วนนี้เนี่ยลดลง 21.6% จากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนหน้า จากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ค่ะ และส่วนที่ 3 ก็คือรายได้จากธุรกิจอื่นๆนะคะ ซึ่งก็หมายรวมไปถึงธุรกิจเกี่ยวกับค้าปลีก ธุรกิจให้บริการแชร์รถจักรยาน เรียกรถ Community Group Buy โดยมีรายได้รวมประมาณ 45,350 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 14.1% จากช่วงเวลาเดียวกันจากปีก่อนหน้าค่ะ ซึ่งส่วนธุรกิจอื่นๆเนี่ยถือว่าเป็นการเติบโตที่น่าสนใจนะคะ อย่างธุรกิจ Meituan Insta Shopping นะคะ ถือเป็นการเชื่อมต่อตลาดสดกับร้านอาหาร ให้สามารถขายวัตถุดิบอาหารสด รวมไปถึงสินค้าต่างๆของพวกเขาเนี่ยผ่านช่องทางของ Meituan Dianping ได้ ปัจจุบันนะคะมีตลาดสดมากกว่า 300 แห่งค่ะ ที่เข้าร่วมโปรเจกต์นี้นะคะ นอกจากนี้ยังมี Meituan Grocery นะคะที่ร่วมมือกับร้านสะดวกซื้อและร้านขายของชำให้สามารถทำธุรกิจออนไลน์ได้ ปัจจุบันเนี่ยมีการให้บริการในเมืองใหญ่ของจีน ไม่ว่าจะเป็นปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ และกวางโจว และก็ยังมี Meituan Select ค่ะ ที่ให้บริการ Group Buying กับบรรดา user นะคะ ซึ่งส่วนนี้ก็จะเน้นไปที่อาหารสด วัตถุดิบ และก็ของใช้ประจำวัน ต้องบอกว่า Group Buying เป็นส่วนธุรกิจที่เติบโตดีมากนะคะ โดยมุ่งเน้นให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถซื้อสินค้ารวมๆกันได้ในราคาที่ถูกลง โดยทาง Meituan Dianping เนี่ยจะมีการตั้ง group leader ในแต่ละชุมชนขึ้น เพื่อที่จะโปรโมทสินค้าลดราคาผ่านช่องทาง WeChat และผู้บริโภคเนี่ยก็สามารถทำการซื้อสินค้าผ่าน group leader ได้ และก็จะสามารถรับสินค้าได้ในวันถัดไปนั่นเองค่ะ จากปี 2018 นะคะที่ Meituan Dianping เข้ามาระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง ในวันนั้นเนี่ยมีมูลค่ากิจการอยู่ที่ 1.5 ล้านล้านบาท ปัจจุบันนะคะ Meituan Dianping นั้นมีมูลค่ากิจการกว่า 9 ล้านล้านบาทค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้นะคะทำให้ Meituan Dianping เนี่ยถือว่าเป็นแพลตฟอร์มให้บริการออนไลน์ใหญ่เป็นอันดับ 3 ในจีน เป็นรองแค่เพียง Tencent และ Alibaba เท่านั้น และถ้าเอา Meituan Dianping เปรียบเทียบกับผู้ให้บริการธุรกิจใกล้ๆกันในระดับโลกนะคะ ก็ต้องบอกว่าเปรียบเทียบกับ DoorDash ซึ่งเป็นผู้ให้บริการธุรกิจ food delivery ที่ครองส่วนแบ่งในตลาดสหรัฐสูงที่สุดเนี่ย Meituan Dianping ก็ยังใหญ่กว่าถึง 5 เท่าตัว ส่วนถ้าเอาไปเทียบกันกับ Uber Technologies นะคะ ซึ่งเป็นผู้ให้บริการเรียกรถแท็กซี่ แล้วก็ยังเป็นเจ้าของ Uber Eats แล้วก็ Postmate ธุรกิจ Food Delivery ของ Uber เนี่ยนะคะ Meituan Dianping ก็ยังใหญ่กว่าถึง 3 เท่าตัวกันเลยทีเดียว ความยิ่งใหญ่ของ Meituan Dianping ในวันนี้นะคะมาจากการเดินหมากอันแยบยลของหวังซิ่งสุดยอดนักก๊อปปี้ชาวจีนที่วันนี้ถูกจัดอันดับให้เป็น gladiator ชั้นแนวหน้าของสตาร์ทอัพจีน หวังซิ่งจบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยชิงหัวในสาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์หลังจากนั้นเขาก็ได้ไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเดลาแวร์ในสหรัฐอเมริกาที่ที่เขาเห็นโอกาสมากมายจากการเกิดขึ้นของแอปพลิเคชันระดับโลกและก็มีโอกาสได้ก๊อปปี้ต่อยอดมาให้บริการในตลาดจีนไม่ว่าจะเป็นเหรินเหรินที่ก๊อปปี้มาจาก Facebook ฟ่านโฟที่ก๊อปปี้มาจาก Twitter และ Meituan ที่ได้ไอเดียมาจากกรุ๊ปปองแอปขายดีลออนไลน์ยอดฮิตในสหรัฐอเมริกา ถึงแม้จะฟังดูเหมือนง่ายที่หวังซิ่งเลือกใช้กลยุทธ์ก๊อปปี้แอปที่สำเร็จมาแล้วจากฝั่งอเมริกามาเปิดในตลาดจีนแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่แค่หวังซิ่งคนเดียวที่เห็นโอกาสนี้หลี่ไคฝูหรือไคฟูลีนะคะผู้เขียนหนังสือ AI Superpower เคยกล่าวไว้นะคะว่าในช่วงที่กรุ๊ปปองดังมากๆเนี่ยมีสตาร์ทอัพชาวจีนกว่า 6,000 รายนะคะที่นำไอเดียนี้มาสู้กันในตลาดจีนแน่นอนค่ะว่าสมรภูมิการแข่งขันนั้นดุเดือดมากนะคะแย่งกันทั้งเงินลงทุนแย่งกันทั้ง user แย่งกันทั้งร้านค้าแต่ในสมรภูมิรบนั้น Meituan คือสตาร์ทอัพที่ยืนหนึ่งชนะสงครามมาได้หวังซิ่งบอกว่าเขารอดมาได้ด้วยกลยุทธ์ที่เน้นประสิทธิภาพหรือ efficiency ไม่เน้นการสาดโปรโมชั่นหรือเผาเงินแข่งกันแต่เน้นการนำข้อมูลที่มีมาวิเคราะห์ต่อยอดโดยเน้นกำหนดกลยุทธ์ให้ต่อยไม่ต้องถี่แต่ต่อยทั้งทีต้องเป็นหมัดน็อกเลยและแทนที่เขานะคะจะยึดติดกับความสำเร็จแล้วก็พัฒนาเฉพาะตัวของ Group Buying ที่เขาถนัดอยู่แล้วเนี่ยนะคะเขากลับเลือกที่จะไปต่อค่ะดูว่าธุรกิจไหนกำลังเป็นกระแสต่อในอเมริกาในช่วงนั้นเขาก็ค้นพบว่า food delivery เรื่องของการรีวิวร้านอาหารและไลฟ์สไตล์เรื่องของการขายของออนไลน์กำลังเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นนะคะดังนั้นเขาเลยไม่หยุดพัฒนา ต้องบอกว่าในช่วงเวลานั้นนะคะเตียนผิงถือเป็นบริษัทที่แข็งแกร่งในตลาดรีวิวร้านอาหารและไลฟ์สไตล์และเตียนผิงเองก็กำลังเล็งเหมือนกันที่จะเข้ามาเล่นในอุตสาหกรรม Group Buying ที่ Meituan เองเนี่ยเป็นเจ้าตลาดเดิมอยู่เมื่อทั้งสองบริษัทต่างมีจุดแข็งที่เป็นที่ต้องการของกันและกันพอดีการควบรวมกิจการระหว่างสองยักษ์ใหญ่ Meituan และเตียนผิงจึงเกิดขึ้นในปี 2015 โดยมีพี่ใหญ่อย่าง Tencent เป็น back สำคัญและการเป็นหนึ่งใน Ecosystem ของ Tencent ที่มีจำนวนผู้ใช้งาน WeChat อยู่ในมือกว่า 1,000 ล้าน user ก็ถือเป็นอีกหมากสำคัญที่ทำให้ Meituan Dianping เติบโตได้แบบก้าวกระโดดเบื้องหลังความคิดของหวังซิ่งนะคะเขาคิดใหญ่เสมอค่ะเขามองว่า Meituan Dianping คือเกมที่ไม่มีจุดสิ้นสุดเกมนี้ไม่มีกติกาและขอบเขตที่ชัดเจน Meituan Dianping วันนี้เป็นมากกว่า service platform เพราะขยับมาขายสินค้าอื่นๆออนไลน์ได้ด้วยข้อมูลหลังบ้านที่ครบเทคโนโลยีหลังบ้านที่พร้อมและพัฒนาอย่างต่อเนื่องระบบการขนส่งที่มีทำให้ขอบเขตตลาดของ Meituan Dianping วันนี้เปลี่ยนแปลงไป ในขณะเดียวกันหวังซิ่งก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เพราะเมื่อ Meituan Dianping ทำได้ ก็ใช่ว่าบริษัทเทคโนโลยีอื่นๆจะทำไม่ได้ และนี่ก็คือความท้าทายที่เหมือนกับ Infinite Game ที่เราจะไม่มีวันรู้ตัวผู้เล่นที่แน่ชัด ผู้เล่นหน้าใหม่จากอุตสาหกรรมอื่นๆ ก็สามารถกระโดดลงมาร่วมวง แย่งตลาดกันได้ทุกเมื่อ ถ้ามีความสามารถในการตอบโจทย์ผู้บริโภคที่ดีกว่า และที่สำคัญใน Infinite Game นี้แข่งกันไม่มีวันจบ จึงไม่มีผู้ชนะหรือผู้แพ้ มีแต่ผู้นำและผู้ตาม ซึ่ง Meituan Dianping ตอนนี้กำลังอยู่ในสถานะผู้นำของธุรกิจนี้ อย่างไรก็ดีการจะรักษาความเป็นผู้นำในเกมที่ไม่มีจุดสิ้นสุดไว้ได้ ต้องอาศัยการสะสมอาวุธที่ทรงพลังมากพอ ที่จะทำให้ผู้ท้าชิงไม่คุ้มเสี่ยงที่จะมาต่อกรด้วย และอาวุธของ Meituan Dianping ในวันนี้ก็ดูจะทรงพลังมากขึ้น ด้วยจำนวนผู้ใช้งานกว่า 400 ล้าน user ในประเทศจีน และ Ecosystem ที่กำลังขยายออกไปอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่สำหรับตลาดในประเทศจีนเท่านั้น แต่หวังซิ่งเองยังมองการเติบโต step ต่อไป สู่การขยายตัวไปตลาดต่างประเทศด้วย แต่อย่างที่บอกกันไปนะคะว่า Meituan Dianping คือ Infinite Game ของหวังซิ่ง วันนี้เขายังเป็นผู้นำ แต่ก็น่าติดตามค่ะว่าในเกมที่ไม่มีขอบเขต เกมที่กติกาเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา หวังซิ่งจะเลือกรักษาความเป็นผู้นำในเกมนี้ด้วยกลยุทธ์ไหน ที่จะทำให้เขาไปต่อแบบทิ้งห่างได้ในระยะยาว เรื่องนี้น่าติดตามจริงๆค่ะ
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย